เลยนะครับผม tier คือเป็นชั้นนะครับชั้นสำหรับ monster เกิดนะครับเป็นชั้นๆนะครับสมมติว่าชั้นแรกเราไม่เจอ Enderman ใช่ไหมเราก็ขึ้นไปชั้น 2 ชั้น 2 ไม่เจอขึ้นไปชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ไปเลยประมาณนี้นะครับผมก็ได้ทำการแบบตัดไม้เป็นธรรมดานะครับแล้วก็เริ่มขุดเหมืองแบบแนวดิ่งเลยนะครับไปฟาร์มพวกหินนะครับผมแล้วเราก็จะไม่ได้แค่แร่หินอย่างเดียวนะเราจะได้พวกแร่เหล็ก redstone หรือ
โอ้เบจิโต้ เอาไล่ Let's do it
ไม่ก็อาจจะได้เพชรด้วยนะครับก็เลยทำเหมืองแบบลงลึกไปนะครับผมตอนนี้ก็เป็นวันที่ 30 แล้วนะครับผมก็ได้ขึ้นมาบนเหมืองในตอนกลางคืนนะครับผมก็ยังมีความหวังแบบยิบยิบหลีแต่ก็ไม่เจอ Enderman หรอกครับผมก็ได้ลงกลับมาขุดเหมืองต่อนะครับแล้วก็ถูกเจ้ากลับเล่นไปซะหน่อยนะกลับขึ้นมาบ้านนะครับผมก็มาเผาพวกแร่เหล็กนะครับจะมาทำอุปกรณ์เอาไปขุดเหมืองต่อนะครับเพราะว่า pickaxe ที่ผมมีอยู่เนี่ยตอนนี้คือมันพังไปหมดแล้วนะครับ
Take that
แล้วผมก็ได้กลับไปขุดเหมืองต่อนะครับแล้วก็ใช้เวลาวันนี้ทั้งวันเลยนะครับในการไปขุดเหมืองนะครับ
Take that เบจิโต้
วันที่ 31 ผมก็ได้ขึ้นมาจากเหมืองนะครับแล้วก็ยกเลิกการทำ
และก็
tier ไปนะครับเพราะว่าผมไปลองสร้างมาแล้วใน TLauncher นะครับโหมด
โง กุลทุยขอเรียกโกคู
Creative คือผลออกมามันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแล้วก็การเกิดของ Enderman นะคือมันเกิดแบบ
ฟิวชั่นสมัต ขอเรียกว่า
สุ่มนะครับบางทีกว่าเราจะเจอ
ยายวัว
Enderman เนี่ยมันก็เกิดโคตรไกลเลยนะฮะต่อให้เราสร้าง tier ตี monster ได้เนี่ยก็ต้องใช้ทรัพยากรที่แบบว่าโคตรเยอะนะครับคือต้องสร้าง tier มันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็จะกินเวลาไปโคตรนานนะฮะอีกหลายสิบวันแน่นอนก็เลยคิดว่ามันไม่คุ้มหรอกเราวิ่งหา Enderman เถอะจะดีกว่าอีกผมก็ได้ทำการเล่นไปตอนกลางคืนนะครับแล้วก็จะออกไปแล้วก็ไปทำอย่างอื่นไปนะครับแต่ตอนนี้ผมไม่มีตะกิดตะกายจะทำอะไรเลยนะครับนอกจากการล่า
Let your guard down too much.
Enderman อยู่ในหัวผม มีแต่คำว่าล่า Enderman ช่วงเช้าผมก็ออกไปล่าวัวนะครับแต่ล่าไป ล่ามาก็ถูกฆ่าโดยใช้เชือกนะครับโคตร
I'm dead.
magic เลยแล้วผมก็ได้ทำการ craft ของแล้วผมก็ได้ไปเก็บของเก่าที่ผมไม่ได้ฟาร์มไปเมื่อกี้ครับแล้วก็ออกเดินสำรวจ map ต่อนะครับ
อาเมฮาเมฮะ
ผมก็ได้เอาหลักฐานนะครับก่อนเอามาเก็บไว้นะครับแล้วก็เดินสำรวจไปฟากหนึ่งนะครับแล้วก็ปรากฏว่าก็เจอกับหมู่บ้าน NPC นะเจอ Enderman พอดีนะผมก็ได้รีบไปฟาร์มของนะครับแล้วก็ไปฟาร์มตู้หนังสือมานะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงกลางคืนแล้วนะครับผมก็ได้ออกไปล่า
เอ้าเกือบตาย
Enderman นะครับผมและตอนนี้ก็ได้เจอกับ Enderman ตัวนึงแต่ก่อนผมจะล่าได้ผมก็เจอกับ skeleton เจ้ากรรมนะครับยิงผมโคม่าเลยนะครับก็ต้องเคลียร์ออกไปก่อนดูเหมือนว่าน่าจะไม่ drop ของนะครับตัวนี้แล้วก็เจออีกหนึ่งตัวนะครับแล้วผมก็ตีไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมใกล้จะตายแล้วแล้วก็จู่ๆนะครับฟ้าก็ประกาศเปรี้ยงและนี่ก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ผมจะได้เจอ
มาดูกัน
Enderman ตัวนะครับและผมก็ไม่เจอกันอีกแล้วตอนนี้ผมก็เจอฝูงนึงนะครับแต่ก็เจอกับ
เหี้ยเหี้ย เหี้ยโคตรโหดเลย
เล่นผมนะครับแต่โชคดีไม่ได้ drop ด้วยนะครับแล้วก็เคลียร์ไปได้สำเร็จ
อ๋อแปลว่าผมเผลอด่ามันใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้อีกตัวนึงแล้วนะครับได้เคลียร์ไปนะครับแล้วก็เจอตัวหนึ่งแล้วนะครับก็น่าจะได้เจอ
น่าจะแบบนั้น กูโมโห
ตัวแล้วนะครับในคืนนี้นะครับแต่ตัวนี้ผมปิดแล้วกันนะครับ
มาดิว่าไอ้ร่างผมขาวกู
กลับมายิงผมนะเราก็รีบ
ไม่ไหวแล้วเว้ยมึงด่ากู
นะครับผมตกใจผมก็ได้ตอนนี้มันก็เช้าแล้วนะครับแล้วก็ได้เจอ
พี่
เลยนะครับฝากยังไงเลยแล้วผมก็ได้วาร์ปกลับมาที่บ้านนะครับผมได้ทำการเคลียร์ปัญหาให้หมดนะครับจากการไปฟาร์มวัว
อุตตัง
แล้วก็สมุดนะครับที่ได้จากหมู่บ้านนะครับผมแล้วผมก็จะมา craft ตู้สมุดนะครับ craft เสร็จผมก็เอาไปขายในร้าน
อ่า
จะได้ของที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ได้เป็นวันที่33
เอ๊ะ อยู่ไรคอม จบ บวย อยู่ไรคอม
Accept the punishment of the
Say goodbye.
Take
Say goodbye ยายบัว อุ้ย เตก โมโห โมโห โมโหซะเหลือเกิน โมโห โงกุลโมโห
Don't you dare. Keep me waiting. I'll fight you.
โอ้ โงกุลโมโห โอ้ my god โงกุลโมโห ฮึบ เข้าบ้าน อย่า ทำอะไรไม่ได้หรอก มึงมาดิ ว้าย เอาละ จัดการ เคลียร์ ฮ่อ ระเบิดกลายเป็นโกโก้ครันช์
This is the power of trust.
โอ้ย ชิต
แล้วผมก็ได้ออกหา Enderman ต่อนะครับ